ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີຈ້າພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ສາວແຄດກໍພານ້ອງນິກເນາະ ເພິ່ນມາເອົາເຄື່ອງພີ່ນ້ອງ ຢູ່ບ້ານເວີນຄູນເນາະພີ່ນ້ອງ. ບັນຍາກາດກໍລົມໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມື້ນີ້ນະ ລົມແຮງເນາະ. ດຽວສາວແຄດຊິຖ່າຍພາບບັນຍາກາດພີ່ນ້ອງເບິ່ງເນາະ. ມາເອົາເຄື່ອງກໍຍັງບໍ່ທັນໄດ້ເຄື່ອງຊ້ຳ ອັນຍັງຖ້າເຂົາເຈົ້າເນາະ. ຜູ້ອັນເພິ່ນຝາກນັ້ນນະ ເຂົາເຈົ້າເນາະ ແຕ່ວ່າເພິ່ນຝາກໄວ້ນຳພໍ່ໃຫຍ່ເນາະ. ລົມອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມາເບິ່ງວັນນີ້ກໍບໍ່ເຫັນເນາະພີ່ນ້ອງ ບໍ່ຮູ້ວ່າລາວຝາກໄວ້ໃສ ໂທໄປລາວກໍບໍ່ຮັບ.
ເຫັນແຕ່ແລ້ວ
ແຈວເຜີປິດເອົາເອີຍ.
ແລ້ວ
ເຂົ້າໄປຢູ່ໃນພຸ້ນວ່າ ຢູ່ນອກເດີ ຂ້ອຍວ່າຢູ່ນອກພໍ່ເຖົ້ານະວ່າ. ບັນຍາກາດຄຶ້ມໆ ມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງ ຍັງບໍ່ໄດ້ເຫັນເຄື່ອງຊ້ຳ. ລົມອີ່ຫຼີເບິ່ງ. ລະວັງຄຸງເດີ ຕອນເຂົ້າມານະຄຸງເກີດເກີດ. ເດ້ໆ ລາວໂທ ບໍ່ແມ່ນໄດ໋ນີ້ ອ້າຍ ອັນນີ້ໂທມາ ເອົາ
ຮັບນີ້
ຮັບຍາກນີ້.
ຮັບ ຮັລໂຫຼ ເຮົາເອົາເຄື່ອງຖາມເອື້ອຍນິດໃຫ້ແດ່ ລາວເອົາໄວ້ໃນໃສ?
ຖາມ
ເຮົາມາຫາແລ້ວ ຫາກບໍ່ມີໃຜຢູ່ ໂທຫາລາວໃຫ້ແດ່.
ໄປນາ ໄປນາກໍບໍ່
ໄປນາບໍ່ ເຮົາກໍໄປນາແລ້ວ ບໍ່ເຫັນ ເຫັນແຕ່ແມ່ເຖົ້າຫັ້ນ. ລາວວ່າ
ບໍ່ມີ
ບໍ່ເຫັນ ບໍ່ເຫັນລາວມາຝາກເດ້ ຫາກເຫັນຢູ່ໝູ່ບ້ານນີ້ ລາວມາກິນເຂົ້າແລ້ວ ເຂົາກໍເມືອແລ້ວວ່າ.
ລາວບໍ່ໄດ້ຝາກ
ແລ້ວເຮົາເຂົ້າມາເບິ່ງ.
ຕອນນີ້ນະ ຢູ່ໃສຕອນນີ້ນະ?
ຢູ່ໃນ
ເຮົາຍັງຢູ່ໃນບ້ານເວີນຄູນນີ້ແຫຼະ.
ໂອ້ ດຽວເບິ່ງຊິໂທຫາເຂົາແປັບໜຶ່ງເດີ.
ມາກະເຂົາເຈົ້າກໍບໍ່ຢູ່ເຮືອນເນາະພີ່ນ້ອງ ມາເອົາເຄື່ອງກັນເນາະ. ສາວອັນແຄດກັບສາວນິກກໍເລີຍຊິເລາະເບິ່ງຮ້ານ ຮ້ານອັນ ຄືຮ້ານດຽວເນາະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າຫິວແຮງ ກໍເລີຍຊິເລາະກິນ ຖ້າເຂົາເຈົ້າອັນໂທມາບອກເນາະວ່າຢູ່ບ່ອນໃດ. ມາກະເຂົາເຈົ້າບໍ່ຢູ່ ຜູ້ອັນເຈົ້າຂອງຝາກຄົນສົ່ງຝາກນະກະ ລາວຢູ່ໄກເນາະ ແຕ່ລາວມາຝາກໄວ້ນຳພີ່ນ້ອງລາວນັ້ນນີ້ແຫຼະ ພີ່ນ້ອງລາວກໍບໍ່ຢູ່ເນາະພີ່ນ້ອງ ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ນີ້ເດ້ ມີຮ້ານ ດຽວສາວແຄດຊິຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງພີ່ນ້ອງ.
ມີແຕ່ຮ້ານຂະໜົມໃຊ່ໄໝ?
เนาะพาพี่น้องเลาะบ้านเวินโคนเนาะ
มันบ่มีแล้ว
โอ้ยเนาะ
มีที่เห็นว่ามันไปตามถูกเลย
โอ้โห หายังกันนะ
ผมดูได้ผมดูเขาไปอยู่ นี่ นี่เขาเนาะ
ไม่ได้เขามาแต่โดนๆแล้วนะก็คือสิบ่มีดอกเป็นร้านขายใหญ่
หาขายใหญ่นะ ขายใหญ่
บ้านเราก็หาซื้ออยู่ร้านเนาะ
คือบ้านเฮาก็บ่ได้หาเห็ดเนาะ
มาเลยเอามาเปิดมา แล้วได้บัตรเปิดเขามีคนมากิน <laughs> พาพี่น้องเลาะเนาะ เออ เราโทรมาก่อนเนาะ
ไปบ้านเออสิ
พาไปเบิ่งวัดบ้านมันคูน
โทรมาอะไรโทรมาผัว
เนาะใครมันเราบ่โทรกลับก็ซุมเฮายังสิรออีกแล้วนะ เมียแล้วก็ที่เพิ่นสิโทรกลับเนาะ
งามบ่
วัดเนาะ กว้างเติบเนาะบ้านมันคูนกันเนาะ พาน้องนิ้งมาเอาเครื่องก็พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งบ้านเขาเจ้าเลย
เดี๋ยวเลยได้ไหม
เรียนรถเลยก็ได้
เรื่องสีอะไร สี
เปิดเด้อ
ส้ม
รถว่าสีชมพู ขาวเด้ เลาะเบิ่งเรือนซานบ้านสองของเขาเจ้าเนาะ อยู่ฝั่งลาวอยู่ฝั่งไทยอยู่เนาะพี่น้อง
บ้านเขามีทางคอนกรีตแต่เนาะ
เนาะบ้านเขาเจ้ามีทางคอนกรีตบ้านซุมเฮาทางลาดยางก็ยังบ่มีคอนกรีตแห่งหึง สิเข้าในบ้านนะ บ้านเรือนเขาเจ้าก็เนาะ ซื้อขนมกิน นั่นบ่เป็นตา รอละ
มันบ่มีแล้วเบิดแล้วเหรอ
เบิดอะไร เลยแล้วเขาไปเบิ่งร้านตัวนี้กันเด้อ ซื้อขนมกิน หิวแฮง
ย่านได้เห็นมาเลยย่านยา
อย่างนี้กันนั่นแหละ โอ้ย หิวแฮงเนาะ เออแล้วกัน เอาได้ไหม
เอาตัวใด
เออ พี่
เป็นอันนี้โทรหา
เบ้ย นี่ นักแตงโม
นี่
ขนมอม
เอา
ขนม ขนมยังวะ กินกรุบกริบ หิวเนาะพี่เนาะ
กินกรุบกริบ
ห่อเท่าไหร่บ่นี่นะ อันนี้ห่อเท่าไหร่ กินอยู่นี่
เออ เอาตัวไหนก็ได้ อ่ะ ห่อเท่าไหร่ก็
ห่อหนึ่ง
50
30
เออ คันเขานะเขาขายเท่าไหร่วะ
ฮะ อันนี้
คันแถวบ้านเท่านั้นนะ
ไป
บ่ นี่เนาะ หาง่ายอยู่ กันแล้ว อันละ 10 ก็หาได้นี่ กินเลย หนาวๆ นี่
หนาวปานนี้ หนาวปานนี้สิกิน
ได้ซื้อแบบนี้ไปไว้ใส่ตู้เย็นยามร้อนจั่งกิน
มีแบบคือมันเป็นขนมปังคือตะกี้หั้นเด้ อ่ะ คือแบบนี้วะ
เจ้าของเราซื้อทอด
แบบเป็นอันเผือกหั้นเด้
เนี่ยเอาเงิน เอาไปเอามา เอาไปเอามา บ่ได้กินซะเนาะ
กินเผลอก็บ่ได้กิน
เขาเจ้าบ่ขายเนาะพี่เนาะ
แม่น เขาเจ้าบ่ขาย แล้วก็สิไปอันบ่อนอันนั้นเนาะ บ่อนสิไปเอาเครื่องเนาะ ไปถ่าอยู่หว่างเฮือนตัวนี้ก็ได้ ตัวเฮาไปนั่งเล่น ถ่าเราโทรมา
ติดต่อเขาก็ได้
ติดต่อก็บ่ได้เนาะพี่น้องเอ้ย อันโทรหาผู้มาฝาก ผู้อัน ผู้ลาวเครื่องมาฝากไว้ในนี้ก็ลาวบ่ฮับเนาะ ไปโทรหาผัวลาวพี่น้อง <laughs> ตลกอีหลีเนาะ สองคนมาก็เป็นเล่ๆ เล่ๆ บ่ฮู้จักบ่อนอันนี้
เรื่อง
เลยเนาะ บ้านเฮือนเขาเจ้าก็เนาะ มันหนาวเด้ เจ้าว่าสิได้โง่ไปผู้อีกจ้ะ อยู่หน้าว่าจ้ะ
อยู่หน้าเฮาแล้วอยู่หน้าหาคนสิคนละหน้าเลย
เนาะ
อันนี้เนาะ อันนี้เรียกว่า
เออ จอดก็ได้
สิคนละหน้า
มาถ่ายเลยเนาะ
ต้องขั้นไปถามนั้นแล้วฝันว่าเราอยู่เฮือนเนาะ
มาก็เขาเจ้าบ่อยู่เรือนพี่น้องเอ้ย
เอาสินั่งท่าในเรือนลาวนี่แหละ เอาสินั่งท่าในเรือนลาวนี่แหละฟังกันเด้อ
<laughs> มาก็เจ้าบ่อยู่เนาะพี่น้องมาเลยๆๆสองคน <laughs> ผู้ผากนั่นก็จักแนวใดคันแม่นป้าไว้อยู่หน้าน่ะเนาะ อยู่พู้นน่ะสบายกว่า
คือบ่ออกไปปะเนาะ มีคนอยู่ปะ
มันเฒ่าแล้วแหละอยู่กนมันหน้าก็ เมื่อเนาะพี่น้องบัดนี้ <laughs> เมื่อถ่าพาสาวนิวมาเอาเครื่องสาวแคทกับสิถ่ายภาพบรรยากาศตอนเมื่อพี่น้องเบิ่งกันเลยเนาะ